สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Driven Daily ของเราวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับรถที่ถือว่าเป็นตำนานในสายลุยผสมผสานกับความเป็นครอบครัวได้อย่างลงตัว นั่นก็คือ Mitsubishi Delica ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่รถตู้หรือ crossover ธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานความสะดวกสบายกับสมรรถนะการผจญภัยที่หลายคนรอคอย Mitsubishi ได้พัฒนา Delica ให้ล้ำสมัยมากขึ้นแต่ยังคงเสน่ห์ดั้งเดิมที่แฟนๆรักเอาไว้ครบถ้วน ตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ของ Delica สองพันยี่สิบห้า ก็ดึงดูดสายตาได้ทันทีตัวรถยังคงเอกลักษณ์ทรงสูงและเหลี่ยมที่เป็นสัญลักษณ์ แต่เพิ่มความคมเข้มและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่กระจังหน้าสไตล์ Dynamic Shield ดูแข็งแรงและดุดันช่วงล่างที่ยกสูงขึ้นพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ทำให้รถดูพร้อมสำหรับทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางภูเขา รถคันนี้ก็ตอบโจทย์ได้ครบ ภายในห้องโดยสารก็ไม่ทำให้ผิดหวัง กว้างขวางโปร่งสบายและจัดสรรพื้นที่อย่างชาญฉลาดวัสดุที่ใช้มีคุณภาพดีพื้นผิวสัมผัสนุ่มนวลและที่นั่งปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย รองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางท่องเที่ยวแบบครอบครัว รุ่นท็อปยังมาพร้อมเบาะหนังเบาะแถว สอง แบบกัปตันซีทอรวมถึงระบบอุ่นและระบายอากาศที่เบาะเพิ่มความสบายในทุกเส้นทางด้านหลังยังออกแบบให้รองรับสัมภาระขนาดใหญ่ได้สบาย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แคมป์จักรยานหรือของใช้เดินทางไกล ในด้านเทคโนโลยี Delica สองพันยี่สิบห้า อัดแน่นด้วยระบบที่ทันสมัยหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเชื่อมต่อออนไลน์ของ Mitsubishi ที่ช่วยให้คุณเช็คตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ใช้งานฟีเจอร์รีโมทคอนโทรลได้สะดวก ชุดมาตรวัดดิจิทัลคมชัดและปรับแต่งได้ตามต้องการ รุ่นสูงสุดยังมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้การจอดและการขับในที่แคบง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังอัดแน่นด้วยระบบความปลอดภัย เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist ระบบเบรกอัตโนมัติ Blind Spot Monitor และโหมดควบคุมการยึดเกาะถนนเฉพาะทางสำหรับการลุยเส้นทางทุรกันดาร หัวใจหลักของ Delica สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่เครื่องยนต์มาพร้อมขุมพลังแบบไฮบริดที่ผสมผสานเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้แรงบิดทันใจขับนุ่มนวลประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสีย สำหรับบางตลาดยังมีเครื่องยนต์สันดาปล้วนที่ปรับจูนมาเพื่อความทนทานมิตซูบิชิยังใส่ระบบ Super All Wheel Control ที่ขึ้นชื่อเรื่องการยึดเกาะถนนทำให้ขับมั่นใจทั้งถนนเปียกลูกรังหรือหิมะ ด้านสมรรถนะบนถนน Delica ใหม่ให้ความรู้สึกขับที่นุ่มนวลและมั่นคง ช่วงล่างออกแบบมาให้เก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีทำให้การเดินทางใกล้สบายขึ้นเสียงรบกวนในห้องโดยสารก็ถูกลดลงอย่างชัดเจนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ Delica ไม่เหมือนใครก็คือคาแรคเตอร์ของมัน มันไม่ใช่แค่รถครอบครัวธรรมดาแต่เป็นรถที่สร้างมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนที่รักการเดินทางและการผจญภัย ครอบครัวที่ชอบท่องเที่ยวคนที่ชอบออกทริปหรือสาย outdoor ที่ต้องการรถคู่ใจ Delica คันนี้คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด สรุปแล้ว Mitsubishi Delica สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้มาแค่ในฐานะรถใหม่แต่มาเพื่อยืนยันตำนานที่ผสมผสานความอเนกประสงค์ ความล้ำสมัยและความพร้อมสำหรับทุกการเดินทาง มันคือรถที่ทั้งทันสมัยและพร้อมลุยในคันเดียว ใครที่มองหารถสำหรับครอบครัวและการผจญภัย Delica สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ